ต่อไปนะครับเราก็จะมาใส่กรอบให้กับงานที่เราที่เขียนไว้นะครับ วิธีการนะครับผมจะใช้วิธีการแนบไฟล์เข้ามา คือจะไม่ insert ใส่ไฟล์มาที่โดยตรงนะครับ ซึ่งคำสั่งนี้จะมีชื่อว่า xref นะครับ ให้เราไปที่ insert นะครับ จากนั้นจะมีคำสั่ง drawing reference นะครับ ที่คำสั่ง drawing reference ตรงนี้นะครับ ให้ไป select ไฟล์นะครับ ที่จะมี title box เอ สี่ for แคด tutor ที่นี่อยู่นะครับ จากนั้นกดปุ่ม open นะครับ ทีนี้นะครับ ก็ให้เลือกการแนบเป็นแบบ attachment นะครับ แล้วก็ในส่วนของ insertion point นะครับ เช็คบอกออกนะครับ แล้วก็ path type เป็น full path นะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเค ทีนี้ก็จะมีกรอบแนบเข้ามาแล้วนะครับ ตามนี้ ทีนี้นะครับคุณก็เข้าไปแก้ไขชื่อของคุณนะครับ ที่นี่วิธีการนะครับให้คลิกที่นี่นะครับ จากนั้นเลือกคำสั่ง open reference นะครับ ตรงนี้เลือก continue open drawing นะครับ ตรงนี้ให้ซูมเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับ ก็ใช้คำสั่ง erase นะครับ ลบไปก่อนนะครับ ตรงนี้ตรง revision ก็ลบไปนะครับ แล้วเข้ามาแก้ไขในไฟล์แล้ว จากนั้นให้ที่นี่นะครับ ปิดที่ ribbon นะครับ แล้วก็เซฟไปนะครับ กดเซฟด้วย จากนั้นนะครับก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้กด reload นะครับ ปรากฏว่าชื่อของผมหายไปแล้วนะครับ revision หายไปแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าท่านใดไม่ขึ้นบอลลูนแบบผมนะครับ ให้พิมพ์คำว่า xr นะครับ xr แล้วจะมีคำว่า xref นะครับ คลิกคำนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีหน้าต่างของ title box ตรงนี้นะครับแล้วจะมีตัวเหลืองๆอยู่นะครับ ให้คลิกขวานะครับ แล้วเลือก reload นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เดียวกันกับที่ผมทำเมื่อสักครู่นะครับ จากนั้นปิดหน้าต่าง xref ไปนะครับ ทีนี้นะครับ คุณก็มาใส่ชื่อผู้เขียนนะครับ ที่หน้าต่าง annotation นะครับ annotate นะครับ ที่นี้เลือก multi text นะครับ คลิกตัว A ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากมาแนวทะแยงแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็มาจัดตำแหน่งข้อความนะครับที่ justification นะครับ drop down ลงมานะครับ แล้วเลือกเอ่อเป็น bottom center นะครับ ตามนี้นะครับ ก็กลับที่ bottom center นะครับ จากนั้นคุณก็พิมพ์ชื่อของคุณเองลงไป อย่างเช่น ผมก็พิมพ์ชื่อผมลงไปแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดต้องการจะเปลี่ยนฟอนต์ดูแล้วฟอนต์ไม่สวย คุณก็ครอบ คุณก็ลากข้อข้อความมาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ไปเปลี่ยน font style นะครับ โดยการมาที่ตรงนี้นะครับที่ formatting นะครับ มาที่ฟอนต์นะครับ เราลองพิมพ์ตัว R ดูนะครับ จากนั้นดูชื่อว่า romance นะครับ ใช้เป็น Roman ที่ลงท้ายตัว S นะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นฟอนต์ที่ยอดนิยมในการเขียนแบบนะครับ จากนั้นคลิกด้านนอกนะครับ ออกคำสั่งนะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดคุณต้องการจะแก้ไข คุณสามารถเข้าไปแก้ไขได้โดยการดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ไปพิมพ์แก้ไข หรือถ้าเกิดดับเบิลคลิกไม่ได้ผลพิมพ์ ed นะครับ คือ edit text นะครับ เลือก edit text นะครับ แล้วเลือก text ที่ต้องการ edit ก็เข้าไปได้เช่นกันนะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกนะครับ แล้วกดปุ่ม save นะครับ Ctrl S นะครับ ทีนี้ก็ปริ้นงานนะครับ ให้เรากด Ctrl P นะครับ ตั้งเครื่องปริ้นนะครับ ก็คือให้เป็นขนาดให้เป็น drawing to พี ดี เอฟ นะครับ size เอ สี่ นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ print layout นะครับ ค่า scale หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ตามนี้ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ ในส่วนของเบอร์ปากกานะครับ ลองใช้เป็นตัว monochrome นะครับ จากนั้นกดปุ่ม preview นะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ ขอบด้านนี้หายไปนะครับ เดี๋ยวมาดูนิดหน่อยมันหายไปได้ยังไงนะครับ กด escape นะครับ จากนั้นนะครับ เลือกมาที่นี่แล้วลองเปลี่ยน extend นะครับ แล้วกดปุ่ม preview นะครับ ก็ยังหายไปอยู่ดีนะครับ จากนั้นให้ escape ออกมานะครับ แล้วก็เลือกกระดาษนะครับ ให้เลื่อนมาด้านบนนะครับ เลือกเป็น ไอ เอส โอ นะครับ เป็นกระดาษแบบ ไอ เอส โอ full bleed นะครับ full bleed เอ สี่ นะครับ จากนั้น preview อ่า ได้เต็มแล้ว เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรา escape ออกนะครับ แล้วก็จัดการกดปุ่มโอเคเพื่อ print นะครับ ทีนี้เขาจะถามว่าเก็บไว้ที่ไหน ให้เรามาเก็บไว้ที่ Desktop นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ AutoCAD Basic นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Save ทีนี้นะครับก็จะได้แบบขึ้นมานะครับ ที่เราปริ้นออกมานะครับ ได้แบบ monochrome นะครับ ตรงนี้ Dimension ก็ไปยกขึ้นด้วยนะครับยก Dimension ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปริ้นใหม่นะครับ เซฟทับไปเลย ทีนี้ต่อไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือผมจะเอาภาพตรงนี้จากจากแล้วหนึ่งเนี่ยออกไปเป็นแบบแผ่นหนึ่งซึ่งจะอยู่ใน Model Space นะครับ แต่เป็นแบบ ทู ดี แบบนี้อ่าแต่แบบนี้เป็น ทรี ดี นะครับ ซึ่งส่งให้เขาเนี่ยเขาจะถ้าเกิดคุณทำ ทรี ดี ไม่เป็นจะมีปัญหานะครับ ตรงนี้ให้ใช้วิธีการนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วเลือก Export Layout to Model นะครับ จากนั้นนะครับ ก็พิมพ์ชื่อไปตามสะดวกนะครับ แล้วก็ผมใช้เป็นชื่อนี้แหละนะครับ เอ แคด แล้วหนึ่ง กด Save นะครับ เขาจะถามว่าเปิดเลยไหมก็เลย Open ไปเลยครับ นี่ครับ ก็จะได้มาเป็น แคด ทู ดี แบบนี้นะครับ ที่อยู่ใน Model Space นะครับ ซึ่งเราก็สามารถส่งให้คนอื่นไปทำงานต่อได้เลยนะครับผม